เฮามาผ่อเครือเขากินได้กั๋นเจ้า อันนี้บ้านอีน้องฮ้องยอดกวาว บ่ฮู้ว่าจังหวัดอื่นภาคอื่นฮ้องอะหยัง หรือว่าภาคกลางเรียกว่าดอกทองกวาวนั่นเองค่ะ เป็นลักษณะลำต้นเป็นเครือเขาเจ้ากู้คน ตี้เฮานิยมไปกิ๋นก็คือเป๋นต้นอ่อนๆ เนาะ กว่าจะได้กิ๋นปี๋นึ่งก็กิ๋นแค่ฤดูเดียวเจ้า ก็คือฤดูแล้ง ก่อนตี้มันจะออกเฮาต้องตัดต้นมันก่อนเจ้า หื้อเครือมันออกจะอี้เลย พอเครือมันออกจะอี้เฮาก็จัดก๋านเอามีดตัดจะอี้เลยเจ้า แต่ในคลิปอีน้องก็ตัดแก่ไปเหียสักหน้อยนึ่ง เพราะว่าอีน้องคิดว่ามันกิ๋นได้ตึงหมด เวลาเฮาจะตัดเฮาก็เอามือบีบผ่อก่อนเน่อเจ้า ส่วนตี้มันแข็งเปลือกหนาๆ เฮาก็ตัดทิ้งไปเลย บ้านอีน้องฮ้องยอดกวาว บ่ฮู้ว่าบ้านอื่นฮ้องอะหยัง แล้วตี้อื่นเปิ้นนิยมกิ๋นกั๋นก่อ อีน้องก็กิ๋นโตยแม่อุ๊ยเจ้า แม่อุ๊ยเปิ้นบอกว่ายอดอันนี้นะสามารถกิ๋นได้อี้นะ ปี๋นึ่งก็จะมีแค่ฤดูเดียวเนาะ ก็คือฤดูแล้งเจ้า อันนี้อีน้องก็จะเอาไปต้มกับน้ำพริก แล้วก็เอาไปแก๋งใส่ผักละ แก๋งใส่หน่อไม้อะหยังก็ลำเน่อเจ้า ส่วนลำต้นของมันก็จะบ่มีใบเน่อเจ้า เพราะว่าอาวอีน้องเจ้าเป๋นคนมาตัดไว้เนาะ ตัดไว้เพื่อตี้จะหื้อมันป่งยอดมาจะอี้เลยเจ้า แล้วเฮาก็จะได้เครือของมันเจ้า ไปแก๋งไปต้มกับน้ำพริก คลิปนี้อีน้องก็เอาสาระดีๆ มาฝากกู้คน เผื่อใผปะลำต้นจะอี้ก็สามารถเอาไปแก๋งได้เน่อเจ้า ก่อนตี้เฮาจะแก๋งเฮาก็ต้องลอกเปลือกมันออกก่อน หรือว่าเอาไปต้มก่อนเนาะ แล้วก็ลอกเปลือก ตังในมันก็จะเป๋นแบบอ่อนๆ ขาวๆ อย่างอี้เลยเจ้า รสชาติของยอดกวาวมันก็จะหวานๆ เหียสักหน้อยนึ่งเจ้า แต่เวลาเฮาตัดเฮาก็ต้องระวังยางมันนะเจ้า เพราะว่ามันมีจะมียางเป๋นสีแดงๆ จัดก๋านตัดเป๋นต่อนเป๋นต่อน อีน้องก็เอาตั้งแต่เก๊าพดป๋ายเนาะ พอเอาหื้อแม่อุ๊ยไปต้มเจ้า แม่อุ๊ยจ่มเลยบอกว่าเอาเฒ่าแต๊เฒ่าว่า จะได้บ่ตัดก๋างๆ ไปตัดหยังเก๊าแต๊เก๊าว่า โดยความตี้อีน้องก็หันมันใหญ่ดีนะเจ้า ตังเก๊ามัน เฮาก็เลยจัดก๋านเอาตังเก๊ามันเจ้า อีน้องก็บ่ได้คิดว่ามันจะแข็ง อันตี้มันอยู่ตังเก๊าๆ มันก็จะเปลือกหนาหน้อยนึ่งนะเจ้า แต่ก็สามารถกิ๋นได้ แต่มันจะแกะยากขนาดเลยเจ้ากู้คน บ้านอีน้องฮ้องยอดกวาว ส่วนภาคกลางก็น่าจะเป๋นต้นดอกทองกวาวนะเจ้า แต่ตี้หันมันบ่มีใบก็คือเฮาตัดมันออกหมดแล้วเจ้า เพื่อหื้อมันป่งยอดออกมาเนาะ แล้วต๋อนนี้อีน้องก็เก็บใส่ถุงเจ้า เก๊าเดียวได้หลายขนาด ได้เป๋นถุงหมากปู้นเจ้ากู้คน